มึงดูนี่ดิ
ไอ้นี่มันจะมากเกินไปนะเว้ย
มาด่ามึงเหรอวะ
เออดิ
เอาไงอ่ะ
มันกระทืบแม่งเลยดีกว่า แล้วมึงใช่ปะ ที่ผ่อนกับกระเป๋าตังค์มาใส่กระเป๋ากูอะ
มึงพูดอะไรวะไม่ใช่กู
ตอแหล
ลูกคุณทำงี้ได้ไงอ่ะคือหรือคือเคยสั่งสอนบ้างไหมหรือเอาเวลาแบบไปแต่งตัวสวยผิดเพศไปวันๆดูดิ หน้ามันสลดบ้างไหม
ทำผิดซ้ำซาก โรงเรียนยังอยากจะเก็บเด็กแบบนี้ไว้อีกเหรอคะ